อึ้ง เฉลยความจริงออกช่องเจ็ด พูดหมดเปลือก อั้ม พัชราภา หลังถูกจับตาโบกมือลาวิกหมอชิต ลือสนั่นลั่นพันทิป เมื่อมีคนไปตั้งกระทู้ประมาณว่าจะมีนางเอกเบอร์ใหญ่มากของช่องมากสี กำลังจะหมดสัญญา หอบผ้าย้ายบ้านไปร่วมงานกับช่องย่านอโศก โดยเน้นคำว่าสวยและแพงมาก ดาราตัวแม่ช่องมากสีเตรียมร่วมผลงานกับทางฝั่งอโศก สิงหาคมนี้บอกเลย ไม่คิดว่าเธอจะไป เดี๋ยวสิงหาคมนี้จะมีเปิดโผใหญ่ ทางช่องอโศกได้ดาราตัวแม่ใหญ่สุดในช่องไปร่วมงานกับพระเอกฮอตของช่อง ที่เพิ่งแจ้งเกิดประมาณ สี่ถึงห้า ปี บอกเลยว่าข่าวนี้เตรียมตัวปังสะเทือนวงการข่าวแน่ พอไม่คิดว่าเธอคนนี้จะไปจากช่องเดิม คำใบ้สวยแพงดังมากๆ กำลังจะมีงานละครส่งท้ายช่องเดิมเดือนสิงหาคม แถลงใหญ่แน่ ขอบอกว่าวงในลือมา สองถึงสาม เดือนแล้ว จากนั้นหลายคนก็ฟันธงแบบไม่ต้องคิดมาก ว่าคำใบ้ที่ให้มานั้น สวย แพง ดังมาก อยู่ช่องมากสีเวลานี้ก็มีคนเดียว อั้ม พัชราภาชัยเชื้อ เพราะตอนนี้เจ้าตัวก็มีละครที่รอออนแอร์คือเรื่อง ลมพัดผ่านดาว ที่ประกบกับเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล และติ๊กเจษฎาพรผลดี แต่ต้นสังกัดอย่างช่องมากสีก็ไม่ยอมให้ข่าวลือนี้ทำงานนาน ออกมาชี้แจงผ่านเพจ เจ็ด เอช ดี Society เอฟ ซี ว่าแม่ยังอยู่ แม่ยังไม่ไปไหน แถมแม่ยังได้ยกระดับให้เป็นพรีเซนเตอร์ช่องเจ็ด รับค่าเหนื่อยเป็นรายปีอีกด้วย แอดสายฝัน อั้ม พัชราภาชัยเชื้อ เหมือนจะมีคนเรียกแม่นะคะ แม่ก็คือแม่ อยู่บนบัลลังก์ตั่งทองสวยๆ โกยทรัพย์รัวๆ ส่วนละครกำลังถ่ายทำลมพัดผ่านดาว ฝากติดตามชมละครแม่ด้วยนะคะ ไม่นานเกินรอได้ชมแน่นอน ปีนี้มาแน่ ส่วนตัวแม่ไม่ไปไหนนะจ๊ะที่รัก ยังอยู่เป็นตัวแม่ช่อง เจ็ด เอช ดี รับทรัพย์ในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ช่อง เจ็ด ปีต่อปี สยบจบที่ตัวแม่นะคะทุกคน จากนั้นเพจอั้ม พัชราภาชัยเชื้อ แฟนคลับก็โพสต์ย้ำอีกทีว่าแม่ยังอยู่ช่อง เจ็ด ไม่ไปไหน สยบข่าวลือตัวแม่ช่องมากสีย้ายช่อง ล่าสุดเพจ เจ็ด เอช ดี Society เอฟ ซี ออกมายืนยันแล้วว่า อั้ม พัชราภายังคงอยู่ช่อง เจ็ด เอช ดี ปีที่ ยี่สิบหก ที่อั้มอยู่ในสังกัด และตอนนี้กำลังเร่งถ่ายทำลมพัดผ่านดาว ที่จะได้ชมกันภายในปีนี้ แม้พักหลังจะรับละคร สาม ปีต่อหนึ่งเรื่อง แต่อั้มก็ยังมีสัญญาแบรนด์แอมบาสเดอร์ หรือพรีเซนเตอร์ของช่องที่ต่อสัญญาปีต่อปีด้วย จำนวนตังมหาศาล โดยไม่ต้องเล่นละคร และยังให้สิทธิ์ในการเลือกบทเลือกพระเอก เลือกค่ายหรือแม้กระทั่งผู้กำกับอีกด้วย